สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็คอนเสิร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการถ่ายรูปนะครับ กับแฟนคลับโอ้แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดู
แม่สิบดแท้ประจำเลย
ครับ
เธอล็อกเขียวสองพันสามพัน
ใส่ดีบ่แม่
ใส่ดีได้ของแม่ผมแม่มันหนักขึ้นเริ่ม
แม่ต้องไปต่อคิวต้องไปต่อคิว
เออ เออไปต่อคิ้วข้างหลังติ
แม่นครับ แม่ไปต่อคิวทางผมนะครับมันจะบริทายดิ อ๋อเดี๋ยวนี้ มันมีจวงถ่ายให้อยู่ครับ
เอากล้องเดียวกัน
เดี๋ยวขอความรวดเร็วหน่อยนะคะ
ได้กดกันที่เจ้าแหละ สู้จับเลย ตัวนั้นไม่สนตัวไม่สนไป มาเออใครที่อยากให้อยากถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปบ่ ให้ให้ที่รักเดี๋ยวมันให้ให้
ใบได้แม่ ได้ว่าแม่สิบ่มาแม่ได้
จ้า
ได้บอแค่หลันบ่
ได้ได้โดนแล้วแม่ว่าที่บอกอ่ะน้องอาร์ตอยู่ ได้โดนแล้ว
คิดน้ำโยนบอกคือว่าบ่ทันได้
บอได้ตั้งแต่ตอนไหนแม่ว่าที่บอกเลยว่าเอออาร์ตต้องรู้แล้วล่ะก็เลยแล้วไป
ว่าได้พามามื้อนี้
มากับเนี่ยแล้วน้องเบียร์เนาะเอาเบียร์ที่ไทยแม่ไม่บอกกล้องเออ
สองคน
จ้าแม่เหลียวบ่มาปวดขา ค่าขนม
ขอบคุณครับ
ไอ้เหมือนทุกคนน้องอาร์ตมาเห็นนึกว่าจะน้องอาร์ตมามา
อ่ะบอกขึ้นเวทีอ่ะ
เออคิดถึงอยู่
เดี๋ยวจังทายก็ได้
เอาเลยเออเดี๋ยวค่อยทายเนาะ
คนมันหลาย
เดี๋ยวค่อยทายน้องอาร์ตบอกเลย
ให้เขาเจ้าทายก่อนก็ได้หรอก
ไอ้เขา
ขอบคุณนะครับ
ค่อยทายก็ได้เลย อืมได้เลย ไม่เป็นไรค่ะทีหลังก็ได้เอาค่ะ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  ให้คนสวยถ่ายก่อน ก็ได้เอากล้องเนาะเศร้าบอกว่านั่นแม่ก็เลยเอามาบอกว่าเป็นอย่างดอก ตอนใดก็ได้ เมื่อวันที่สองเบียร์สร้างคนหลายหลายน้องอาแม่ไปเกษตรน่ะซ่อไปน่ะโต๊ะแน่นเลย เบียร์สร้างอ่ะปีหน้าก็ได้ไปแม่งานผักไก่อ่ะ ของหมอลำอ่ะ
อืม
<laughs> เราที่ใส่บอสแคร์
เออหนาขึ้น
แม่ต้องใส่บอสแคร์หนองคันไทย
แม่ใส่แม่แม่ว่าเป็นขาประจำบอสแค่
จ้าเราอยู่หนองคันไทยภูเขียว
ใส่แต่น้ำยาอาบน้ำ
กันซื้อกล้องอันนั้นเด้อให้น้องอาร์ตแต่นั่นให้แม่เฮ็ดบ่เป็นเวลาเขาซื้อให้ซื้อน่ะ
อืม
อาร์ต เราเวลาบอสไล่สดนะแม่ซื้อยาสีฟันอย่างน่ะแม่เฮ็ดบ่เป็นเด้น้องอาร์ตเฮ็ดบ่ได้เด้ยาสีฟันน่ะ
ครับ
คือซื้อบัตรไก่คนนี้แล้วซื้อกลุ่มปิดน่ะแม่ให้น้องน้องเบียร์เป็นคนซื้อให้ว่างั้นน่ะ
เออดีแล้วซื้อให้แม่
<laughs> บนคอนสวรรค์มือแรกอะซื้อว่าเป็นแม่ เออเพิ่นก่อนเออทีละคนนั่นแหละ ทีละคนเราค่อยมารวม <laughs> มาเอายัง แล้วเนี่ย จากนี่ไปวะวัดปีอยู่
ครับพอเห็นกันซ้ำ อาจอยู่หลังเวทีอาจบ่ได้อันนี้อยู่ข้างเวทีครับ
อืม ไป รอเข้าไป มามาอันเดียวกันเลย
แยกกัน เราค่อยทายสามคนเนาะเจวงเจวงให้ต่อ แล้วค่อยทายน้ำกันอีกสามคนนะ
สามสาวเนี่ยนะพี่วิทย์สามสาวเนี่ยนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน ขอบคุณมากนะ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับแม่
เช่นกันนะคะ
เด็ก
ครับ
ใจลงบ่
ครับ
น้องเดียได้ทายบ่บ่นี่บ่ น้องเดียไปทายเลย เออไปให้ให้พี่อาร์ตทายให้น่ะกล้องน่ะ
ทายบอทายตอนนี้เลยคนสีเดียวเดี๋ยวนี้
ทายให้น้องนะพี่อาร์ต น้องเดียเข้าไปน้องเดียเข้าไป
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
เออ เอาอยู่คนละมุมเหรอชายเดียวเราก็อยู่คนละมุมกับแม่มาน้ำกันน่ะเออ มันจะได้รู้ด้วย ไปไปลูกไปเข้าไปน้อง สวงไทยเห็นน้องแน่น้องน้องเบียร์พาแม่มา อ๋ออยู่คนละมุมคนละมุม ค่ะ ค่ะไป
แม่เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัย
ครับ
อยากอยากบอก หืม ใช่อย่างแฟนอยากอย่างให้บอกแน่มีเบอร์โทรอยู่บ่กล้าเฮ็ดมาค่ะบ่อยากเลย
ครับ
ขออภัยนะคะ
แม่หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับผมผมบอย ศิริชัยครับ
ค่ะแอนอรดีค่ะ
แล้วก็พี่บูม ผู้ใหญ่บ้านเสรีการไฟฟ้านะครับพี่บูมของเสรีการไฟฟ้านะครับวันนี้นะครับก็ถือโอกาสมา สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับแล้วก็ขออวยพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับโดยเฉพาะทุกท่านที่เดินทางกลับบ้านเดินทางไปเที่ยวขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขครับผม
มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
แล้วก็เมาไม่ขับนะครับสนุกสนานเต็มที่
ครับผม ได้ไปเที่ยวขอนแก่นครับ ไปที่บ่อย
อืม อืม
ได้ได้
ผมไปเที่ยวที่
รวมเลยเนาะ
อ่ะเด็กๆ
เข้าร่วมเลย
น้องๆพนักงานมีใครจะถ่ายกับพี่แอนพี่บอยอีกไหมคะ
กล้องไหน
กล้องน้องเมนก็ได้ค่ะ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
ใหญ่อ่ะ อ่ะเอากล้องนี้ก่อนเดี๋ยวส่งให้น้องเนาะ น้องทรายมาก่อนแป๊บนึงไหมวิ่งมาเร็ว ลูกค้าแป๊บนึงนะ
เจ้าเล่น ได้ตลอดเลยเนาะ
โอเคสวยค่ะ เออน่ารักมากโอเค
เล่นได้ตลอดเลย ขย้อนบ่เท่า ขย้อนบ่เท่าเราเล่นได้ตลอด
หนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มากเลยพี่แอนพี่บอยดีใจที่ได้ทำงานด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะเช่นกัน
เสรีการไฟฟ้าชุมแพนะครับผม วันนี้ดีที่ไม่ร้อนครับ นี่พี่บูม
ครับ
เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม เจอกันมือแรงอยู่กลุ่มเพราะว่าปีนะครับพี่น้องแฟนใจกันลอยรอกันรอเจอกันอยู่ที่กลุ่มภาวะปีนะครับแอนกับสิบไอ้น้ำ โอ้ยฮอนไปแล้วไปแล้วครับ